มาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อยู่โฮงหมอมื้อนี้ อูดปอด กำลังอูดปอด อูดปอดให้หลานน้อย จับเองเพิ่นว่า ปอดขึ้น กำลังอูดปอด พี่น้องอันผู้พลาดล้มอยู่ห้องน้ำหั่นล่ะ อันเพิ่นก็มานำคือกันนี่ บาดแผลก็เซาแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นมากับเอื้อยเพิ่น แม่บ่ได้โทรมาหาบ่ เหลียวมาพี้ดูหา โอ้ อายกล้องอีก จักมื้อแล้ววันคานวันพุธจั่งมาตัดไหมหยิบ บ่ไห้บ่ โอ้ย มีแต่ผู้ดื้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปอดขึ้น แต่มันขึ้นจักมื้อแล้ว เฮาก็มาอูดปอดเอา ใส่ยาฮมอูด อักเสบปอดพี่น้อง อายุ 5-6 ปี 7 ปี มากับยายเพิ่น ยายเพิ่นถ่าอยู่นอก ยังคุยโทรศัพท์ กินยาบ่ลงคันขึ้นส่ำนี้ เพราะว่าเพิ่นเคยขึ้น สังเกตคอเสื้อพี่น้อง สังเกตคอเสื้อเพิ่น อูดปอด อูดปอด พาน้องไปถ่าอยู่นอกก่อนก็ได้ มากับน้อง พลาดห้องน้ำ หัวแตก หยิบสามสี่เข็ม อันนี้บ่าวฟอดเพิ่น ปอดขึ้น สูบหายใจเอาหำ สูบหายใจ เพิ่นบริการเอง จับเอง เพิ่นว่า หมออยากจับให้ เพิ่นก็บ่ให้จับ เพิ่นจับเองอีก ควันตวดๆ บุหรี่ไฟฟ้า อยู่โรงบาลใช้บุหรี่ไฟฟ้ารุ่นนี้ แต่ถ้าออกไปนอกโรงบาลก็สิแม่นรุ่นใหม่อีก อันนี้รุ่นนี้ของโรงหมอ โอ้ เสียงดังปานนั้น อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เหิงๆ เอาลงเทื่อหนึ่งพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หมอบ้านนอกเด้อพี่น้อง อูดปอด อูดปอด โอเคพี่น้อง เอาสั้นๆ เลยพี่น้อง